หวยไทย1นาทีมาอีกแล้วจ้า คือแชทมันแตกอยู่ในกลุ่มอาจารย์ฉันก็เลยเข้ามาสักหน่อยหวยไทย1นาที วันนี้ไม่ค่อยมากขอ1,000 บาทจ้ะจากทุน700ขอพันเดียวแหละวันนี้เธอง่ายมากเธอก็กดเลขตามกลุ่มไปเลยจ้าสูตรรวมเฉพาะจะแม่งวดนี้ให้0235789โอเคจ้าฉันใส่ไป100 บาทมาละ100จ้ะ ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่อยู่แล้วเราก็ใส่ไปเลย100 บาทเอาให้ช่ำเอาให้ว่าวเอาให้ปังเอาให้ปึ้งจ้า โอเคมาลุ้นกันเลยเธอวันนี้มันจะเข้าไหมช่วยหนูด้วยนะหนูขอพันเดียวอุ๊ยเข้าจ้ะมันถูกไงมันบวกมาเลยจ้าดูสิมันบวกกี่บาทไหมละ100 990เธอมา ดวงมันเปิดทางฟ้ามันเปิดฟ้ามันเปิดไปให้ฉันแล้ว16ชั้นฟ้า15ชั้นดินขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมาอยู่บนตัวเลข7ตัวที่ฉันกดด้วยจ้า รอบนี้เลขเดียวเลย0 2 3 4 5 6 8 9จ้ะตามกลุ่มไปอีกไม้ละ100 1แม็กกดไปจ้า นี่ก็คือถ้าอยู่ในกลุ่มไงก็คือมันเลิศอยู่แล้วเธอกลุ่มเนี้ยก็คือมันแม่นจริงเขาเล่นกัน3รอบรอบ6 โมง 2 ทุ่มแล้วก็3 ทุ่มมั้งถ้าฉันจำไม่ผิดเธอก็ลองไปดูตารางเอาเนาะเขามีบอกตารางอยู่ในกลุ่มนะจ๊ะ เธอ มาช่วยฉันลุ้นหน่อยว่ารอบนี้จะโดนไหม0 2 3 4 5 8 9จ้าไม้ละ100ฉันกดไป7ไม้เธออ้าวอีสัตว์แคปเองเฉยอยู่ดูแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอยู่ดีมันแคปหน้าจอให้ฉันเองฉันงงมากจ้ะเธอมาเลาะช่วยฉันลุ้นเลยโอเคจ้ามาแล้ว ตาจ้ายายจ้าห้าจ้ะ ตายายให้ห้ามันก็ตรงอยู่แล้วมันก็ถูกอีกแล้วอีกหนึ่งแม็กบวกอีก990เธอมาดวงมันเปิดเห็นไหมเธอฟ้ามันเปิดฟ้ามันประทานพรเพราะว่า16ชั้นฟ้า15ชั้นดินมีจริงฉันการันตีให้บอกเธอแล้วอ่ะรอบต่อไปจ้ากดเลขชุดเดิมที่เขาให้ในกลุ่มเลยจ้าเลขอะไรเอ่ย0 3 4 5 6 7 8 7ตัวนี้ขอให้เทวดา มาให้ลูกนั้นมีกระตังร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีวันนี้ขอ1,000จ้าช่วยลูกด้วยเธอไม่ได้ขออะไรเยอะเลยนะคะคือเล่นมันก็ต้องมีเป้าหมายป่ะไม่ใช่เล่นไปเรื่อยๆเปื่อยๆเชี่ยๆแช่ๆเธอก็ต้องตั้งเป้าหมายวันเนี่ยวันนี้เธอจะเอากี่บาทเธอฉันตั้ง1,000จ้ะฉันก็พอละโอเคมาหวยมันจะออกแล้วจ้ะว่าฉันจะได้1,000ไหมวันนี้จะถึง700ฉันขอ1,000นะคะเจ้าพ่อเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอีสัตว์ค้างเลย อะไรอะเกิดอะไรขึ้น ว้ายตายแล้วมันยังไงจ้าบวกอีก990โอเค ฉันได้มาแล้ว1,000 บาทเธอ 1,000จากทุน700ยังไม่ถึง1,400มัน900ฉันขออีก100ขออีกหนึ่งรอบจ้ะเท่านั้นฉันจะพอเลยในกลุ่มให้เลขอะไรจ้ะ0345678โอเคเลขเดิมเลขนี้เลขสวยเลขปังเลขจึ้งกดไปอีก1แม็ก100 บาท7ไม้700จ้าไปจ้ะ หนูขออีก100ตามให้ครบ1,000ตามดั่งใจปรารถนาที่หนูตั้งไว้1,000จะพ่อจะแม่ช่วยหนูอยู่แล้วโอเคไหมเพราะหนูเป็นลูกรักไงถ้าไม่รักหนูแล้วจะรักใครก็หนูมีแม่คนเดียวไงทุกคนบนโลกก็ต้องมีแม่อยู่คนเดียวอยู่แล้วเนาะจ้ะแม่จ้ะ โอเคเนาะหนูขอร้อยเดียวอธิษฐานดลจิตดลใจหนูได้ด้วยเธอสาธุมายังพันเต มันต้องได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าลูกรักไง เพราะเชื่อมั่นมันอกมั่นใจเกิน ว่ามันต้องปังศูนย์โอ๊ย เธอโอเคพอเลย ครบและฉันได้มาละ1,000 บาท ฉันตามมาได้แล้ว1,000วันนี้ฉันหาเงินได้แล้ว1,000ภายในเวลา3 นาทีกว่าๆ1,000วันนี้พอแล้วจ้าไม่เอาแล้วใครสนใจเป็นลูกรักเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ทักแชทมาหาฉันได้เลยจ้าเดี๋ยวฉันดึงเข้ากลุ่มฟรีๆจ้า